ของใช้ที่บ้านเราต้องมีติดทุกฤดูเลยค่ะ ไม่ว่าจะร้อนฝนหรือหนาว พัดลมตั้งพื้นของ sanshiro ตัวนี้คือของมันต้องมีจริงๆ ดีไซน์แบบ สาม ใบพัด ลมแรงมากกระจายลมทั่วห้อง ปรับความแรงได้ สาม ระดับเลยค่ะ จะลมเบาลมกลางหรือลมแรงก็เลือกได้เลย ปรับระดับความสูงได้ วางได้ทั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวได้หมด ปรับส่ายซ้ายขวาได้หรือจะตั้งให้อยู่นิ่งๆก็ได้ ปรับก้มเงยได้ด้วยค่ะ อากาศหมุนเวียนทั่วห้องแบบไม่มีมุมอับ เรื่องความปลอดภัยหายห่วง ถ้าใช้งานนานๆแล้วเครื่องร้อนเกิน เขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติมาให้เลย ที่สำคัญมีฉลากเบอร์ ห้า ประหยัดไฟใช้งานทั้งวันก็ไม่ต้องกังวล ใครกำลังมองหาพัดลมตั้งพื้นที่ครบทุกฟังก์ชัน ใช้งานได้ทั้งปีแข็งแรงทนทาน พัดลมตั้งพื้นของ sanshiro รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ ราคาคุ้มมาก แถมมีโปรบ่อยด้วยนะ เราแปะตะกร้าไว้ให้แล้วกดดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อได้เลยจ้า